อาการหูตึงหรือการสูญเสียการได้ยินจำเป็นต้องมีอุปกรณ์ที่ช่วยเหลือเพิ่มการได้ยิน เครื่องช่วยฟังจึงมีความสำคัญอย่างมาก เป็นอุปกรณ์ขยายเสียงขนาดเล็ก ใช้กับผู้ที่มีความผิดปกติทางการได้ยิน หรือผู้ที่มีอาการหูตึง โดยได้รับการวินิจฉัยจากหมอหูคอจมูกแล้วว่า หากการรักษาด้วยยาหรือการผ่าตัดแล้ว ยังสูญเสียการได้ยิน จึงจะใส่เครื่องช่วยฟังได้ ซึ่งการใช้เครื่องช่วยฟังก็ต้องเลือกที่เหมาะสมกับผู้ใช้
เครื่องช่วยฟังเนี่ยนะคะจริงๆเป็นอุปกรณ์ทางการแพทย์อย่างหนึ่งนะคะมันจะมีคุณสมบัติในการที่จะขยายเสียงซึ่งส่วนมากเนี่ยก็คือจะขยายเสียงพูดนะคะแล้วก็สามารถที่จะได้ยินเสียงในสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะแต่ว่ามันจะไม่เหมือนกับเครื่องขยายเสียงทั่วๆไปเนื่องจากว่าหูตึงของแต่ละคนเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าเราไม่มีความรู้แล้วเราไปเอาเครื่องช่วยฟังมาใส่เนี่ยบางครั้งมันอาจจะดังเกินไปหรือมันอาจจะเบาเกินไปที่ทำให้คนที่ใส่เครื่องเนี่ยไม่สามารถที่จะฟังได้เหมือนกับใกล้เคียงกับคนปกติความสามารถในทางการได้ยินน่ะจะเหลือน้อยเพราะฉะนั้นเครื่องช่วยฟังเนี่ยก็จะช่วยได้ส่วนหนึ่งนะคะซึ่งในปัจจุบันก็จะมีเทคโนโลยีอย่างอื่นที่จะช่วยให้คนที่หูเสียมากๆเนี่ยได้ยินดีกว่านี้นะคะโดยการที่จะผ่าตัดแล้วก็ฝังอุปกรณ์เข้าไปซึ่งอันนั้นเนี่ยก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะแต่ในส่วนของเครื่องช่วยฟังเนี่ยนะคะ นักแก้ไขการได้ยินเนี่ยก็จะต้องศึกษาทางด้านนี้มาโดยเฉพาะนะคะเพื่อที่จะเรียนรู้คุณสมบัติของเครื่องช่วยฟังนะคะแล้วก็สามารถที่จะปรับเครื่องช่วยฟังให้เหมาะกับการสูญเสียการได้ยินของแต่ละคน
เครื่องช่วยฟังมีหลายแบบ แต่ละแบบจะมีคุณสมบัติที่แตกต่างกัน แบบที่ 1 เครื่องช่วยฟังแบบพกกระเป๋า ตัวเครื่องจะมีขนาดใหญ่และมีสายต่อเข้ากับหูฟัง มีกำลังขยายค่อนข้างมาก แต่อาจจะทำให้เกิดความไม่สะดวกในการใช้ชีวิตประจำวันจากสายของหูฟัง แบบที่ 2 เครื่องช่วยฟังแบบทัดหลังใบหู จะทำให้การฟังได้ยินเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้น แบบที่ 3 เครื่องช่วยฟังแบบสอดใส่เข้าไปในช่องหู ต้องสั่งทำเนื่องจากลักษณะของความโค้งของหูแต่ละคนไม่เหมือนกันความแตกต่างของหูฟังชนิดนี้คือขนาด มีแบบใหญ่ กลาง และเล็ก ขึ้นอยู่กับขนาดของแบตเตอรี่กับขนาดของเครื่อง หากแบตเตอรี่ก้อนใหญ่จะอยู่ได้นานถึง 3 สัปดาห์ แต่แบตเตอรี่ก้อนเล็กอาจจะใช้ได้เพียง 1 สัปดาห์
ในการเลือกเครื่องช่วยฟังเนี่ยนะคะ ผู้ป่วยกับญาติเนี่ยก็ควรที่จะได้รับคำแนะนำจากนักแก้ไขการได้ยินนะคะเพื่อที่จะทำความเข้าใจแล้วก็ศึกษาถึง ชนิดต่างๆของเครื่องว่าแบบไหนที่จะเหมาะกับ ชีวิตความเป็นอยู่ของแต่ละคน อย่างคนบางคนเนี่ยต้องการความคล่องตัว แล้วหูเสียไม่มาก ก็สามารถที่จะเลือกเครื่องขนาดเล็กได้นะคะ แต่ถ้าสมมติคนไหนที่หูเสียมากๆนะคะ บางครั้งก็คือเครื่องขนาดเล็กใส่ไปแล้วเนี่ยทำให้เราได้ยินไม่ชัด มันก็จะไม่เหมาะสมนะคะ ก็ควรจะเลือกเครื่องที่ขนาดโตขึ้น เพื่อที่จะกำลังขยายเพียงพอ แล้วก็ทำให้เขาเนี่ยรับรู้เสียงได้ ชัดเจนขึ้น
เครื่องช่วยฟังไม่ได้รักษาโรคหู เป็นเพียงเครื่องช่วยให้การได้ยินดีขึ้นเท่านั้น ระยะเวลาที่ผ่านไปอาจจะทำให้การสูญเสียการได้ยินเพิ่มมากขึ้น ผู้ที่ใช้เครื่องช่วยฟัง ควรติดตามการได้ยินอย่างน้อยปีละ1ครั้ง เพื่อให้นักแก้ไขการได้ยินได้ตรวจ และให้คำแนะนำ เนื่องจากอาจจะมีการสูญเสียการได้ยินมากขึ้น หรือเครื่องช่วยฟังชำรุดมากขึ้น
ระดับการได้ยินถ้าเกิดการได้ยินปกตินะคะการได้ยินจะไม่เกิน 25 เดซิเบลเนาะคราวนี้ถ้าเกิดคนที่หูตึงก็คือมากกว่า 25 เนาะก็จะไล่ไปเรื่อยๆ ก็จะมีหูตึงน้อย หูตึงปานกลางมากไปจนถึงหูหนวกไปเลยนะคะ ก็จะมากกว่า 90 เดซิเบลสำหรับโรงพยาบาลรามาธิบดีนะคะ การใส่เครื่องช่วยฟัง คนไข้จะต้องได้รับการเขาเรียกว่าส่งต่อมาจากแพทย์หูคอจมูกก่อน แพทย์วินิจฉัยแล้วว่าคนไข้เนี่ยไม่ต้อง สิ้นสุดการรักษา คือไม่จำเป็นที่ต้องรักษาด้วยยาหรือการผ่าตัดแล้ว ก็จะส่งมาให้ลองเครื่องช่วยฟัง นะคะ ในขั้นตอนของการลองเมื่อมาถึงมือของนักแก้ไขการได้ยิน ก็จะดูผลการได้ยินที่คนไข้ตรวจมานะคะ แล้วก็ปรับเครื่องประเมินเครื่องให้เหมาะกับระดับการได้ยินของเขา
ทั้งนี้ผู้เชี่ยวชาญไม่แนะนำให้ซื้อเครื่องช่วยฟังตามร้านทั่วไปหรือห้างสรรพสินค้า เพราะการฟังเสียงในแต่ละสถานการณ์จะมีความแตกต่างกัน อาจทำให้การได้ยินเสื่อมมากยิ่งขึ้น การใช้เครื่องช่วยฟังอย่างมีประสิทธิภาพ มีการประเมินวิธีช่วยฟังแบบมาตรฐาน ต้องมีผู้เชี่ยวชาญในการให้คำแนะนำ สามารถประเมินเครื่องช่วยฟังได้อย่างถูกต้อง และวิเคราะห์หาสาเหตุของการได้ยิน ว่าเกิดจากสาเหตุอะไร